เสื้อลินินค่ะคุณลูกค้าเสื้อลินินเนื้อใยธรรมชาติเนื้อบางเสื้อสวยๆมาแล้วค่ะคุณลูกค้าเสื้อลินินเนื้อลินินแท้ค่ะคุณลูกค้ารุ่นนี้นะคะ pattern ทรงคอวีนะคะคุณลูกค้าแต่ง trim ลูกไม้ค่ะอันนี้นะคะที่เรียก trim นะคะ detail ละเอียดมากค่ะคุณลูกค้า คอวีนี่คอวีแบบทรงโค้งนะคะคุณลูกค้า งานปักฉลุค่ะทำระบายช่วง ต่อจากคอนะคะทำระบายสวยหรูค่ะรุ่นนี้ใส่ไปงานใส่ออกงานใส่ทำงานได้หมดนะคะ ดูงานปักนะคะเขาเรียกงานปัก two-tone ค่ะปักฉลุ two-tone นะคะ อ้อมยาวจนไปถึงด้านหลังเลยค่ะคุณลูกค้าด้านหลังนะคะ นี่นะคะ แขนสามส่วนค่ะคุณลูกค้าแขนสามส่วน มีปลายสม็อกนะคะยังยืดไม่ย้วยนะคะ งานปักนะคะ งานปักตัวต่อตัวค่ะคุณลูกค้า เนื้อผ้านะคะส่องดูจากอันนี้ได้เลยค่ะ เนื้อไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากนะคะ มีซับในเย็บติดนะคะเป็นผ้าคัตตอนอย่างดีระบายอากาศได้ดีค่ะ ที่เป็นนี้ใส่ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อไซส์ S นะคะ ไซส์ S สีน้ำเงินนะคะตัวนี้คือสีน้ำเงินนะคะ นี่นะคะไซส์ S ตัวนี้อก36ค่ะคุณลูกค้าสะโพกจะอยู่ประมาณ40ค่ะบวกไปประมาณ4นิ้วนะคะคุณลูกค้าความยาวของตัวเสื้อจะอยู่ประมาณ 22-23 นิ้วเพนนีอกจริงอกจริง33ค่ะตัวเสื้อ36ค่ะใส่เหลือยกแขนได้สบายๆค่ะ ส่วนความยาว 22-23 นิ้วนะคะเพนนีน้ำหนัก 53-54 ค่ะก็ยังคงใส่ไซส์ S นะคะ โชว์ตัวเสื้อด้านแขนนะ งานละเอียดมากค่ะ สวยหรูค่ะ ไป match กับผ้าซิ่นนะคะไป match กับกางเกงกระโปรงได้หมดเลยค่ะ จะใส่เข้าไปข้างในก็ยังได้ค่ะวันนี้เพนนีมาพร้อมกับกระโปรงยีนนะคะ ให้ดูวัยรุ่นหน่อยนะคะมี ทั้งหมด3สีนะคะ แต่ขนาดเริ่มไม่ครบแล้วนะคะคุณลูกค้า ขายดีมากเลยค่ะออกไวอะค่ะคุณลูกค้า ลินินสีพื้นนี่จะขายได้เร็วอะค่ะอันนี้สีขาวนะคะคุณลูกค้า สีขาวไซส์ M ค่ะตัวใหญ่ค่ะทรงไม่เล็กค่ะอันนี้สีส้มนะคะ สีส้มจะออกส้มอิฐนะคะส้มจะไม่แจ๊ดเหมือนในวิดีโอนะคะคุณลูกค้า ทำถึงไซส์ 3X นะคะ ไซส์เริ่มไม่ครบนะคะอันนี้คือผ้า ซับใน cotton นะคะ สนใจทักมานะคะ ฝากกดหัวใจกด ติดตาม เสื้อลินินค่ะคุณลูกค้าเพนีใส่เสื้อลินินสีขาวคอวีนะคะ ดีไซน์ตัวนี้คอวีโค้งค่ะคุณลูกค้า ให้ดูความโค้งนะคะแล้วแต่ง trim รอบคอค่ะ งาน detail ค่ะ นอกจากนี้ก็ ทำระบายช่วงนี้นะคะต่อจากคอนะคะนี่นะคะ เป็นทรงโค้งไปถึงด้านหลังนะคะ ระบายนะคะ งานปักฉลุค่ะให้ชมใกล้ๆเลยค่ะ งานปักฉลุแบบนี้เขาเรียกงานปักฉลุ two-tone นะคะคุณลูกค้า two-tone ก็คือสีใกล้เคียงกับตัว สีผ้าหรือก็สีเดียวกันนี่แหละค่ะคุณลูกค้านี่นะคะ สวยคมกริบค่ะแขนสามส่วนนะคะทรงแขนกว้างค่ะ ที่ไม่ทำแขนแคบนี่ก็คือ เป็นห่วงคุณลูกค้านะคะใส่แล้วเดี๋ยวจะอึดอัดอะค่ะใส่แขนกว้างๆอย่างนี้สบายดีสบายจริงๆค่ะคุณลูกค้า โล่งโปร่งสบายระบายอากาศค่ะ ช่วงแขนนะคะกว้างค่ะแขนสามส่วนปลายสม็อกค่ะคุณลูกค้า มีงานปักฉลุที่แขนด้วยนะคะ งานละเอียดมากเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อผ้า ดูความโปร่งจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่หนานะคะแล้วก็ไม่ได้บางมากแต่เป็นเนื้อละเอียดค่ะคุณลูกค้าก็เรียกเนื้อใยธรรมชาตินะคะ มีซับในนะคะซับในเป็นผ้าคัตตอนอย่างดีนะคะสีขาวค่ะ สีขาวตัวนี้ที่เพนีใส่นี่คือไซส์ M นะคะไซส์ M อก38นะคะคุณลูกค้า เพนีอกจริง33นะคะไซส์ S หมดอะค่ะคุณลูกค้าไซส์ S หมดนะคะ สะโพกก็อยู่ได้ถึง สะโพก จะบวกจากอก4นิ้วก็คือประมาณ42ค่ะคุณลูกค้าความยาวอยู่ประมาณ 22-23 นิ้วนะคะเพนีน้ำหนักจริง 53-54 นะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้ไม่ทำซิปนะคะคุณลูกค้าสวมศีรษะปกตินะคะเพราะ คอทำมากว้างพอสมควรค่ะแต่คอไม่ลึกนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ อกไม่กว้าง อกขอโทษค่ะอกไม่ได้ใหญ่ก็กลัวการใส่คอวีมากแต่คอวีรุ่นนี้เราทำมาไม่ลึกค่ะ ลูกค้า ที่มีขนาดหน้าอกเล็ก สามารถใส่ได้ค่ะหรือลูกค้าที่มีช่วงหน้าอกเต็มๆใส่ยิ่งสวยเลยค่ะคุณลูกค้าใส่ได้หมดนะคะไม่มีขีดจำกัดนะคะ คุณลูกค้าที่ไหล่กว้างใส่ได้เช่นกันค่ะคุณลูกค้าสอบถามไซส์ได้นะคะไซส์เริ่มไม่ครบนะคะมี3สีนะคะ สีขาวที่เพนนีใส่นะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะคุณลูกค้าสีส้มค่ะ สีส้มเป็นส้มอิฐนะคะส้มจริงจะไม่แจ๊ดนะคะคุณลูกค้าอันนี้เพนนีให้ดูด้านหลังด้านในนะคะด้านในตัวเสื้อนะคะ ที่ว่าบอกว่าเป็นผ้าซับในเย็บติดแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้า